อาตมาเคยไปจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง ไม่ไกลไม่ไกลนี่แหละ แต่ท่านก็ อ่าเป็นพระอาจารย์มหานะ แล้วก็ชอบ ให้ลูกวัดเนี่ยอ่านหนังสือพระไตรปิฎก เป็นความรู้ที่ดีนะ เป็นคำสอนที่ดีที่ให้เรามีความสนใจในการเรียนรู้ เพื่อที่มีความรู้ แล้วก็ใช้เวลาเป็นประโยชน์ไม่หมกมุ่นกับสิ่งอื่น อืม อย่างน้อยเราอ่านวันละสองสามเรื่องก็ยังดีเนาะแล้วก็ หลังจากทำวัดแล้วท่านจะให้ พระมีกี่รูปสี่ห้ารูปนี่อ่าน แต่ท่านก็จะรอสรุปให้ฟัง โยมพระอ่านเสร็จแล้ว ท่านก็สรุปแล้วก็ให้ให้โยมไปอ่านอีก ก็สรุปให้โยมก็แจกจ่ายความรู้ นี่เขาเรียกว่าให้ธรรมะเป็นทาน คือการให้ทานทั้งปวงเป็นบุญเป็นกุศลอีกอย่างหนึ่ง นะ นี่เป็นที่สรรเสริญมากเลยนะ ท่านดูเผินๆผู้ดูเผินๆจะไม่รู้ ว่าท่านสอนอะไร แต่อาตมาก็จำในใจตลอดถึงได้มาพูดให้ฟังในข้อนี้บางบางส่วน อาตมาจะยก จากพระไตรปิฎก ว่าด้วยการที่เป็นเครื่องผูกใจ ที่สตรีมีต่อเพศตรงข้าม ที่ที่เราหรือพระหรือว่าเราในการใช้ชีวิตที่ไปหลงอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะ แต่มันจะ เพื่อเป็นการเตือนสติเราผู้บำเพ็ญเพียร มันก็มีแปดอย่างคือหนึ่งสตรีย่อมผูกบุรุษไว้ด้วยการร้องไห้ สองสตรีย่อมผูกบุรุษไว้ด้วยการรอยยิ้ม การที่มีรอยยิ้ม นะสตรีย่อมผูกบุรุษไว้ด้วยวาจา แล้วก็ สี่สตรีย่อมผูกบุรุษไว้ด้วยมารยาท ห้าสตรีย่อมผูกบุรุษไว้ด้วยดอกไม้หรือผลไม้ที่ หักมาจากป่า ที่ไม่ค่อยมีและก็ไม่ค่อยเห็น สตรีย่อมผูกบุรุษไว้ด้วยกลิ่นข้อหกแล้วก็ข้อเจ็ดสตรีย่อมผูกบุรุษไว้ด้วยรส แล้วก็แปดสตรีย่อมผูกบุรุษไว้ด้วย ผัสสะ อืม สตรีย่อมผูกบุรุษไว้ด้วยอาการแปดอย่างนี้แลอ่าสัตว์ที่ถูกผัสสะผูกไว้ชื่อว่าถูกผูกไว้ด้วยดี เราเข้าไปหลงไปยึดในสิ่งเหล่านี้นะที่ท่านบอกว่าเราอย่าไปหลงในกลิ่นในรสในเสียงใน อะไรผัสสะหรือความสัมผัสเนี่ย อืมนี่คือความรู้มาจาก อ่าหนังสืออ่า พระไตรปิฎกพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกายนะ เนี่ยเอามาจากถือว่าเป็นอาจารย์ ที่อาตมาภูมิใจเลยเพราะว่า ท่านได้สอนให้